สวัสดีค่ะค่ะ ขอไลฟ์สดแป๊บเดียวนะคะค่ะ เพราะว่าเออไม่ชอบไลฟ์สดนานเนาะเพราะพอดีมีเพื่อนสมัยเพื่อนรุ่นพี่นะคะ สมัยเป็นแคทด้วยกันนะคะอ่าเห็นเห็นไลฟ์สดเนาะก็เลยแบบพอดีช่วงนี้ตลาดนัดเขาปิดนะคะ ก็ ก็เลยขายของไม่ได้ค่ะ คราวนี้ก็ต้องไลฟ์ขายนะคะ พอดีพี่เขาเหมือนเราไลฟ์คนเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำไปว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าพี่เขาจะเป็นพื้นเมืองค่ะ พื้นเมืองขายไม่แพงสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าของเราเราเล่นโอท็อปนะคะ เราเล่นโอท็อปเราก็เลยไม่ได้อุดหนุนพี่เขาเนาะเราชอบโอท็อปเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยโอท็อปโอท็อปจะแพงกว่าของพี่เขาเท่าตัวหนึ่งนะคะค่ะ ของพี่เขาก็เจาะกลุ่มลูกค้าอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ ว่าไลฟ์ค่ะ ก็บอกว่าเออไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตอบในในช่วงที่ไลฟ์เพราะว่าเราตอบไม่ได้เราไม่มีทีมงานนะคะ ไม่มีแอดมินค่ะ ก็ให้มาไล่ตอบเอาทีหลัง แล้วก็ให้บอกเลขที่บัญชีเงินโอน อันนี้พี่เขาไม่ไม่ได้บอกบอกไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวคนที่สนใจเขาก็จะคือเวลาไลฟ์สดเสร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นเทปวิดีโอนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็ก็ไปไล่ดูเอาคนที่ถามมาว่าขายยังไงราคาเท่าไหร่ตัวไหนตัวไหนค่ะ แล้วก็ เขาก็บางคนเขาก็จะโยนไปในกล่อง inbox นะคะของ Facebook ค่ะ แล้วก็ไปโต้ตอบกันในนั้นเนาะไปตอบ ในนั้นอีกที แล้วก็ให้เลขที่โอนนะคะ แล้วก็ส่งของกันค่ะ อันนี้ก็เราก็เข้าไปดูพี่เขาเชิญชวนว่าไปดูเขาไลฟ์สดค่ะบางทีก็ไม่ทันก็ไปดูตอนที่เขาเพราะทำงาน work from home ค่ะ ดูอยู่ย้อนหลังนะคะ ปรากฏว่าโอ้โหไลฟ์มืออาชีพแล้วค่ะค่ะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ ของเราเราไม่ชอบไลฟ์นานค่ะเราพอไลฟ์นานขนาดตัวเรามาฟังย้อนหลังเรายังขี้เกียจฟังเนี่ย <laughs> อัพโหลดเข้าไปใน YouTube อ่ะคนฟังอ่ะมันมันมันมี analysis ค่ะวิเคราะห์ค่ะว่าฟังนาทีสองนาทีเงี้ยคือคนไม่ชอบฟังนานถ้าไม่ใช่ดารานะถ้าไม่ใช่คนดังหรือไม่ใช่แบบอ่าไม่ใช่คนดังค่ะนักการเมืองหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะไม่ฟังไม่สนไม่ไม่ค่อยสนใจค่ะ ก็เลยไม่อยากไลฟ์นานค่ะ อันนี้ก็เหลือ work from home ตามนี่สุดท้ายแล้วค่ะ ก็อีกสิบแปดรายสุดท้ายนะคะค่ะก็เมื่อวานก็ยี่สิบห้ารายวันแรกวันแรกก็สิบห้ารายก็รวมเป็นสี่สิบวันนี้ก็เหลืออีกสิบแปดรายสุดท้าย list มาแล้ว list มาแล้วค่ะ list มาแล้วก็เลยเห็นเราแบบ วันนี้ฝนตกฝนตกแทบทุกวันเลยนะคะ ก็เลยเอาหมวกมาใส่ค่ะหมวกมาใส่เสื้อ อะไรพวกนี้ค่ะ ก็เดี๋ยว ค่ะไลฟ์ไลฟ์ไม่นานเดี๋ยวไปละก็เอ่อ อ๋อจะบอกว่า จะบอกว่าโควิด งวดรอบนี้ที่รุนแรงนี้นะคะ ระวังระวังกันหน่อยนะเพราะว่า เอ่อพวกเราก็ work from home กัน แล้วก็ระมัดระวังกันมากๆนะคะค่ะก็ อย่างที่บอกค่ะอย่ามีอารมณ์ขยะรายวันนะอารมณ์ขยะรายวันพวกโลภโกรธหลงเนาะแล้วก็ เอ่อ อะไรอะจิตตกอะไรพวกเนี้ยค่ะอารมณ์ฉุนเฉียวเงี้ยค่ะทำอารมณ์แจ่มใสไว้นะคะค่ะเรายังแบบว่าบางทีเราก็แวบเข้าไปถ้ามีเวลาก็เข้าไปแอปพลิเคชันร้องเพลงร้องเพลงค่ะแต่รู้สึกว่าการโพสต์ การโพสต์ โฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะเรามีประสบการณ์เนาะไม่ว่าจะโพสต์ใน Facebook นะคะจะคุณจะไลฟ์สดหรืออัดคลิปวิดีโอแล้วก็โพสต์ไปทาง ไลน์นะคะโพสต์ไปทาง YouTube เนี่ยค่ะสร้างช่องของตัวเองเนี่ย เอ่อเราคือกลุ่มเป้าหมายเราเราไม่รู้เลยค่ะค่ะมันมันไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะเพราะฉะนั้นมันมันมันเหมือนกับไม่เหมือนกับแอปร้องเพลง Star Maker เนี่ยนะคะอันนั้นจะเป็นกลุ่มคอเดียวกันคือคนชอบร้องเพลงค่ะอันนั้นเราจะได้แฟนคลับมาเยอะเลยนะคะคนที่เล่น TikTok อย่างเงี้ยค่ะคนที่เล่นคือถ้าเข้าแอปที่มันเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจสินค้าหรือบริการเราโดยตรงนะจะได้จะได้ลูกค้ามาเลยค่ะ อย่างถ้าเขามีมีแอป มีแอปหรือว่ามีช่องทางนะคะมีเว็บไซต์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยอย่างเราทำธุรกิจธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราโพสต์ ให้เช่าห้องเช่าใช่ให้เช่าห้องเช่านะคะเราก็ต้องไปเข้าในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะไปโพสต์ไว้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้นะคะถ่ายรูปห้อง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 เราอะห้องห้องที่ให้เช่าอะว่าเป็นยังไงยังไงไงจะมีคนสนใจโทรเข้ามาค่ะติดต่อเพื่อจะขอดูสถานที่จริงนะคะถ้าเขาสนใจก็ทำสัญญาเช่าบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้ออกใบเสร็จเพราะเขาเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่ข้าราชการและรัฐวิสาหกิจนะคะค่ะ แล้วก็ส่วนขายรถยนต์ก็ต้องเข้าไปโพสต์ในเอ่อ เอ่ออะไรอะทางช่องทางที่เขาเรียกว่า เอ่อเว็บไซต์ที่คนรักรถชอบเล่นรถซื้อขายรถกันในเว็บนะคะคือถ้ามันโพสต์ตรงอ่ะค่ะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป๊ะเลยค่ะคราวนี้เราเนี่ยเหมือนเหวี่ยงแหค่ะคือ Facebook YouTube และ ไลน์ ช่องส่วนตัวของเราเนี่ย บางมันไม่บางทีไม่มีไม่มีคนที่สนใจบริการตรงนี้เลยนะคะค่ะตรงนี้เลยค่ะอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตมือถืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็ ยังหาช่องทางแต่ว่าใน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 ตรงนั้นได้ที่เป็นเฟซองค์กรค่ะเฟซองค์กรไลน์องค์กรนะคะค่ะแต่ว่าเราเราไม่มีสิทธิ์เพราะว่าจะเฉพาะแอดมินนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็ช่วยเขาได้ประประมาณนี้ค่ะช่วยได้เท่านี้แหละนะคะไลฟ์ไลฟ์สดโฆษณาไปถ้ามันเป็นธุรกิจเราเราเรารู้ช่องทางสินะอย่างเวลาเรามีรถมือสองเราจะขายอย่างเงี้ยหรือเรามีห้องให้เช่าเราจะให้เช่าหรือเรามีที่ดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็โพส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 ไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนติดต่อมาเนี่ยเราก็ได้ตังค์ค่ะนี่ก็ล่าสุดน้องที่เช่าห้องขอขอ ความเมตตา คือพี่ช่วงนี้มันโควิดระบาดเนาะหนูขอลดค่าเช่าห้องลงหน่อยเออบอกนานไหมเงี้ยเพราะว่าเคยให้เขาสูงสุดสองเดือนเขาบอกขอเดือนเดียวเออเพราะว่า อ่าเดี๋ยวเขาทำร้านเสริมสวยอ่าก็โอเคเดือนนี้เดี๋ยวเขาโอนมาให้เต็มๆค่ะแต่เดือนหน้าจะเหลือ สองพัน บาทอ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตรงตรงนั้นเพราะเราเพราะเราได้เงินอะไรคืนหมดแล้ว <laughs> เงิน เงินคือ บ้านพวกนี้มันส่งธนาคารมาเจ็ดปีอะค่ะหมดแล้วค่ะแล้วก็ที่ให้เขาเช่ามาก็สิบกว่าปีแล้วค่ะมันได้มันได้ทุนคืนหมดแล้วค่ะที่ที่พวกนี้เป็นกำไรเพราะฉะนั้นเรามาลดลดให้น้องเขานะคะช่วยช่วยเหลือกันเนาะในช่วงโควิดระบาดค่ะอีกส่วนอีกห้องนึงอันนั้นเขาหาเงินเก่งค่ะทำแกร็บมั่งทำเอ่อทำสกายหลากมั่งเลยน้องน้องผู้ชายที่เช่าห้องนั้นอันนั้นไม่มีปัญหาค่ะ เป็นลูกกตัญญูด้วยเอาแม่มาเลี้ยงค่ะอันนั้นไม่ไม่เคยขอต่อรองเลยนะ <laughs> ไม่มีจะโควิดไม่โควิดก็จ่ายเต็มตลอดค่ะอันนี้น้องผู้หญิงเห็นใจกันนะค่ะก็โอเคแล้วก็ลดให้ค่ะเอามีเมตตากันไปนะคะค่ะโอเคค่ะไลฟ์สดไปเท่านี้ละเราไม่ชอบไลฟ์นานค่ะอันนี้ก็ถือว่านานแล้วเนี่ยจะสิบนาทีแล้วเนี่ยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเท่านี้นะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ